สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่ดวงความรักของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบ เมษายนถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ นี่เป็นดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ของคุณนะ ใครก็ตามนะคะที่มีลัคนาเนาะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ค่ะสถิตในราศีดังกล่าว สามารถดูควบคู่กันไปได้เลย ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีพฤษภนะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทย มาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกัน ยินดีต้อนรับนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันกับคนโสด โสดสนิทเลยก่อนนะคะ แล้วก็จะไปต่อกันกับคนที่มีคู่กรณีนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะคนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แฟนหรือคู่ชีวิตนะคะ ได้หมดแล้วแต่ว่าไพ่เขาจะขึ้นสถานะใดมาให้นะคะ ปะ เราไปเริ่มที่คนโสดก่อนนะคะ ขอไพ่ให้คนโสดชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คุณผ่านอะไรมา คุณเจออะไรมา ขอไพ่หน่อยนะคะ มีไพ่เจ็ดไม้ อืม ชีวิตคุณไม่ง่ายนะ มีเจ็ดไม้ มีไพ่สามไม้ เจ็ดไม้ สามไม้ หนึ่งถ้วย แล้วก็มีไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ จากหน้าไพ่เนี่ย มีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ชีวิตคุณไม่ง่ายเลยนะคะ บางท่านถ้าหางานใหม่อยู่มีความรู้สึกว่าได้งานใหม่แล้วนะ นะคะ คุณได้งานใหม่แล้ว เป็นงานในลักษณะที่ไม่ใช่งานที่คุณเคยทำ หรือไม่ใช่งานที่คุณถนัด แต่ว่ามันจะเป็นงานที่คุณจะสามารถเรียกว่าเรียนรู้ได้เริ่มต้นได้ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวนะ ถ้าใครได้งานใหม่แล้ว หรือตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่แบบ เอ้ย เขาเรียกสัมภาษณ์แต่แบบไม่มั่นใจอะว่าเราจะทำได้ไหม หน้าไพ่ขึ้นบอกว่าทำได้นะคะ อย่าลืมให้โอกาสตัวเอง แล้วไพ่ขึ้นมาบอกด้วยว่าคุณจะทำได้ดีมากกว่าที่คุณคิดไว้อีกนะ นะ เพราะฉะนั้นให้โอกาสตัวเองนิดหนึ่งนะคะ แล้วบางท่านเนี่ยมีความรู้สึกว่าจะเริ่ม เริ่มสนใจการเล่นแอปพลิเคชันมากขึ้น เพิ่มเพื่อนมากขึ้น เริ่มเข้าสังคมมากขึ้น เกี่ยวกับโลกอินเทอร์เน็ตมากขึ้น ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบใช้มันเพื่อส่อง ส่องนู่นส่องนี่ส่องนั่นอย่างเดียว แต่ปัจจุบันคุณเริ่มใช้แอปพลิเคชันมากขึ้น แล้วก็บางท่านเริ่มมีการคุยกับคนในโลกโซเชียลมากขึ้นด้วย พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ไหนดูซิจะมีใครเข้ามาไหม พฤษภคนโสดจะมีใครเข้ามาไหมคะ ขอไพ่หน่อย The Star นะ อืม ไพ่ Hermit นะคะ ราศีกุม ราศีกัน หกไม้นะคะ แล้วก็ไพ่ Judgment ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมีมาแน่ เป็นคนที่เห็นแล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าแบบ โห ถูกชะตา ดูเหมือนเป็นคนเนิร์ดเนิร์ดนะ แต่ว่าเป็นคนที่สามารถที่เขาเรียกว่าไง เป็นคนขี้อาย เป็นคนเนิร์ด แต่ว่าจะเป็นคนที่จริงใจนะคะ ลองเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่เกี่ยวกับการเรียนการศึกษาดู คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเขานะคะ กลุ่มของอะไรหลายๆอย่างที่มันเกี่ยวกับความรู้ แล้วก็หมายถึงการประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย ลองเข้าไปในเส้นทางนั้นดู บางท่านเข้าไปในเส้นศาสนาก็ได้นะคะ ไพ่ Hermit ไพ่นักบวชนะ ถ้าได้เจอกันบนเส้นทางนี้ก็เรียกว่าบุญนำพานั่นแหละค่ะ อ่ะ ไปดูกันนะ ไป ไปต่อ ขอไพ่หน่อยนะคะ ถามว่าแล้วถ้ามีคุณมีคนเก่าในคนเก่าอยากกลับมาหาคุณไหม ดูสิ คนเก่าอยากกลับมาหาคุณไหม มีไพ่ห้าถ้วย มีไพ่ควีนไม้ มีเก้าดาบ แล้วก็มีไพ่สองเหรียญ หน้าไพ่เนี่ย เหมือนยังเสียใจกับความสัมพันธ์นี้อยู่ยังเครียดอยู่นะคะ ส่วนหนึ่งอยากกลับมาไหมก็ ก็อยากกลับมาแหละ เพราะปัจจุบันน่าจะเจอกับปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีนะคะ ปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี แล้วก็เริ่มเหมือนแบบได้ข้อเปรียบเทียบในความสัมพันธ์อะไรเงี้ย ว่าตอนอยู่กับเรามันสบายกว่าเยอะเลยนะคะ ถึงหัวตัวเองอยู่แบบนี้ ชีวิตไม่น่าจะแฮปปี้อยู่นะ ในเวลานี้นะคะ แล้วบางท่านเคยให้ความช่วยเหลือ support กันหลายๆอย่างด้วย บางท่าน support เงินน่ะ ไม่พอใช้อาก็ช่วยไป ถึงเวลานี้เนี่ย ก็ไม่มีคนมาช่วยแล้วนะคะ ก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะ ไหนดูซิ ถ้ากลับมาจะเป็นอย่างไร ถ้ากลับมาจะเป็นอย่างไรคะ Temperance ไพ่ The Fool นะ อืม สิบไม้ ห้าเหรียญ ถ้ากลับมาถ้าคุณเคยให้ความช่วยเหลือเขาเรื่องเงินนะ คุณจะถังแตกอีกครั้งนะเนี่ย นะคุณจะถังแตกอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าในโหมดของความสัมพันธ์เนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเขาหรอก กลับมาก็ปวดหัว กลับมาก็พาภาระกลับติดตัวมาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มาแล้วเดี๋ยวก็ไปอีกอะ พอเวียนมาหาแล้วก็ไปนะคะ ไม่มีความ เขาเรียกไง ไม่มีความซื่อสัตย์มากพอที่จะเรียกว่าทันทีที่ให้อิสระก็บินหนีไป อีกอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะมันก็ ให้เขาไปถึงหัวตัวเองต่อดีกว่านะคะ เราก็อยู่แบบมีความสุขของเราในชีวิตแบบใหม่ของเราดีกว่านะ ทำอย่างไรจึงจะได้เจอกับรักครั้งใหม่ขอไพ่หน่อยนะคะ มีไพ่ Devil ไอ้ยะ มี Devil มี King ถือไม้ มีไพ่สี่ถ้วย แล้วก็มีไพ่หก หกดาบ อ่าโอเค จากหน้าไพ่ก็ชัดเจนว่าให้ move on แล้วไพ่เหมือนขึ้นมาบอกว่า อย่ามัวแต่ทำหน้าหงอยหน้าเศร้า เอาจริงๆมีคนมีคนแอบชอบคุณอยู่นะ ลุกขึ้นมาแต่งตัวบ้างนะคะ ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองบ้าง ลุกขึ้นมาบริหารเสน่ห์บ้างนะคะ จะทำให้มีคนเข้ามาหาคุณมากขึ้น จะได้มีโอกาสเจอรักครั้งใหม่ แล้วก็สามารถ move on จากความสัมพันธ์ครั้งเก่าได้นะคะ กองนี้เนี่ยอาจจะเป็นหน้าไพ่ของคนที่เรียกว่า วิธีการลืมแฟนเก่าคือการหาแฟนใหม่มาแทนอะไรประมาณนี้ ได้นะจ๊ะ อ่ะ ไปดูกันนะคะ เดี๋ยวที่สำคัญอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะ ดูแลตัวเองเสริมหล่อเสริมสวยให้ตัวเองนะคะ เผยในสิ่งที่ตัวเองมีนั่นแหละ ขึ้นมาให้มันมีเสน่ห์ให้มันมองเห็นขึ้นมา โอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มีคนใหม่ๆเข้ามาจะได้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคจบไปแล้ว สำหรับคนโสดชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ อืม ไปต่อกัน ไปต่อกันกับคนมีคู่กรณีนะคะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ไปดูกัน รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงคะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภขอไพ่หน่อย ขอไพ่ให้รูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยนะคะ ขอไพ่หน่อยนะคะ ไนท์ถือถ้วยนะ พี่ว่าตัวคุณเองนะ คุณอาจจะมีคู่กรณีเป็นชาวธาตุน้ำได้ มีนกรกฎพิจิก พี่ว่ามีใครคนหนึ่งที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่หน้าตาดีมากๆอ่ะ ค่อนข้างป๊อปนะคะ เป็นที่ต้องการของท้องตลาด นะ ดูแล้วเป็น target เหลือเกินนะ มีไพ่ The Magician ขึ้นมาด้วย ใครสักคนหนึ่งที่ เพียบพร้อมหลายๆอย่าง หน้าตาดีไม่พอ วาทะก็ดี <laughs> เป็นคนที่มีวาทศิลป์นะคะ มีความ genius มีความ bright เห็นแล้วมันมีเสน่ห์จังเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยมีไพ่เก้าถ้วย คุณกำลังอยู่ในโหมดของความสัมพันธ์ที่แบบใครคนใดคนหนึ่งค่อนข้าง proud กับการที่ชีวิตตัวเองมีคนรายล้อมแล้วก็ประสบความสำเร็จ คุณกำลังดีลกับใครสักคนหนึ่งอยู่ที่มีความรู้สึกว่าแบบ ค่อนข้างมั่นใจว่าเขาไม่ได้มีฉันคนเดียวแน่ๆนะคะ เนี่ยมี The Star ขึ้น เขาต้องดูดีมากจริงๆอ่ะ ดูเป็นคนมีของ ดูเป็นคนที่แบบมีเมตตามหานิยม ดูเป็นคนที่เห็นแล้วก็น่าใฝ่ฝัน ดูเป็นคนที่เห็นแล้วก็น่าไขว่คว้า เวลาถ้าเขาทำอะไรผิดหรือเขาเพิกเฉยหรือไม่สนใจอะไรคุณเนี่ย มันสามารถเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ให้อภัยได้หมดเลยอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ อืม หรือคุณกำลังหลงรักซุปตาอยู่ <laughs> ดูซิ ติ่งหรือเปล่า ติ่งหรือเปล่า เออ มีไพ่ Emperor เนี่ย คนที่คุณหลงรักอ่ะ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณหรือเป็นชาวต่างชาติได้เลยนะ รู้สึกรัก รู้สึกชอบ แล้วก็บางท่านเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของงาน แต่บางท่านเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องของงานหรอก เป็นอะไรที่เรามีความรู้สึกว่า เราชอบมาก เราแฮปปี้มาก เนี่ย คิดถึงใฝ่ฝันถึง นะคะ คิดถึงใฝ่ฝันถึงบางท่านเนี่ยไปไหว้เทพไปขอพร ขอให้ได้แบบมีโอกาสเจอคนคนนี้นะคะ ได้รักได้ชอบ นะ บางท่านเป็นติ่งจริงๆนะที่มาดูคลิปเนี้ย ขอให้หนูได้ไฮทัชกับเขาสักครั้งเถอะจ้า อย่างเงี้ย ขอให้ได้จับมือเถอะจ้า ขอให้ให้แบบจอง จองบัตรคอนแล้วได้แถวหน้า มีไพ่หกดาบนะคะ เป็นไพ่ของความสัมพันธ์ที่เราอยากจะไปหา เราอยากจะไปเจออะ ไม่ว่าอุปสรรคข้างหน้าจะเป็นยังไง เราก็พร้อมจะฝ่าไป นะ อืม ไหนดูซิ มีไพ่คิงถือถ้วย คนคนนี้ช่างเป็นคนในสเปคเรา ช่างเป็นคนอบอ้อมอารีใจดีมีเมตตานะคะ มีความรักความรู้สึกดีๆให้ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่รักด้วยใจเลยนะ ถึงแม้จะรู้ว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันอาจจะ เสี่ยงหน่อย อาจจะไม่ได้มีแค่ แค่เราอะไรเงี้ย นะ มีไพ่สี่ถ้วยขึ้นมา บางท่านเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าความสัมพันธ์นี้มันถูกเพิกเฉยนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะมาจากการที่เขาเนี่ยมีคนในสต็อกของเขาอยู่แล้ว บางทีมันอาจจะเป็นลักษณะ เอฟ ซี จริงๆที่พี่บอกก็ได้นะ แล้วก็ยังบริหารจัดการไม่ดีค่ะ พอคุณก้าวเข้าไปในความสัมพันธ์เนี่ย คุณก็เลยเหมือนมีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีเวลา take care ไม่ค่อยมีเวลาดูแลใส่ใจคุณสักเท่าไหร่นะ อืม เด็กถือดาบ ได้แต่ส่องอะจ้ะ <laughs> ได้แต่ส่อง ได้แต่มองนะคะ ได้แต่คิดถึงความรักความสัมพันธ์ เวลาเขาไม่สนใจ เราก็เจ็บหนักมากๆ นะคะ เวลาไม่สนใจเราก็เจ็บหนักมากๆ อ่ะ ไปดูกัน ไปดูกัน ว่ามันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ประมาณนี้แหละนะคะ คุณอาจจะไปชอบใครสักคนหนึ่งที่ป๊อปมากๆก็ได้นะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เมื่อไหร่มันถึงจะเป็นของเรานะคะ เราอยากให้ความสัมพันธ์นี้ประสบความสำเร็จ เราได้แต่มอง เราได้แต่ จินตนาการ แต่ไม่รู้ว่ามันจะสามารถคว้ามาได้จริงยังไง เราชอบคนคนนี้ชัดเจนมากนะคะ เราชอบเขามาก อ่ะ ไปดูกัน ไป ไปดูความรู้สึกกัน ความรู้สึกของคุณนะคะ คนที่เลือกไพ่กอง ไม่ใช่ไพ่กองไหน คนที่ได้คลิปนี้ราศีพฤษภ พอเริ่มทำคลิปดึกๆ เริ่มเคลิ้มนะ ไม่ใช่แค่คนฟังเคลิ้ม คนอ่านไพ่ก็เคลิ้ม ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ เจ็ดเหรียญ โอ้เก็บตังค์ด้วยเก็บตังค์ เจ็ดเหรียญหนึ่งดาบ ห้าไม้ สี่เหรียญ หกเหรียญ เจ็ดดาบ เจ็ดเหรียญเจ็ดดาบ ติ่งจริงใช่ไหมเนี่ย <laughs> หน้าไพ่เนี่ย หน้าไพ่เหมือนแบบ ยอมเก็บเงินน่ะ เก็บหอมรอมริบเพื่อที่จะได้ไปซื้อบัตรอะ ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย มีความฉกชิง ฉกชิงช่วงชิง ฉันจะต้องได้บัตรแถวหน้า ฉันจะต้องได้เห็นเขาชัดๆ แซวเล่นนะทุกคน แซวเล่น เดี๋ยวไปดูกันค่ะ แล้วเขารู้สึกไงกับคุณ หนึ่งเหรียญ หนึ่งถ้วย อืม คิงถือไม้ เด็กถือไม้ Strength Wheel of Fortune อ่ะ มาดูกันนะคะ ดูไพ่ช่องนี้ต้องใจเย็นๆนะ ถ้าหลับไประหว่างทางพี่ก็ขออภัยจริงๆ โอเคค่ะ ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้ค่ะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกคนนะ เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ โอเค จากหน้าไพ่สิ่งที่เห็น คุณค่อนข้างลงทุนลงแรงกับความสัมพันธ์นี้พอสมควรเลยอะนะ ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ คุณมีความรู้สึกเหมือนอยากสู้ ซุ่ม สู้ เพื่อที่จะต้องการให้มีความสัมพันธ์นี้ให้ได้ มีหลายๆคนไม่ค่อยเห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ บางครั้งคุณก็ตีกับตัวเองพอสมควร แต่มันเป็นอะไรที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากทุ่มเทกับมัน ไม่ว่าจะเป็นแรงกายแรงใจ หรือในบางเคส ด้วย ด้วยเรื่องของเงินจริงๆอะ คุณมีความรู้สึกเหมือนว่าคุณอยากมอบอะไรหลายๆอย่างให้กับคนคนนี้ไม่รู้ทำไม เออ แต่แบบอยากมอบให้ อยากทำให้ อยากสร้างให้ อยากเอาชนะ แล้วก็ถ้ามันมีอะไรที่คุณสามารถที่จะ support เขาได้อะ คุณก็พร้อมที่จะ support เขาอะ ราศีพฤษภ เอ่อ ไปดูในไพ่ของเขานะคะ ในไพ่ของเขาเนี่ย ในความรู้สึกที่มีถึงคุณเนี่ย มีความชอบอยู่ตรงนั้นจริงๆนะ แต่มันเป็นความชอบแบบเป็นไพ่หนึ่งถ้วยอะ หนึ่งถ้วยแล้วมากับหนึ่งเหรียญน่ะ เออ นั่นแปลว่าถ้า ถ้าใครที่คุณนึกถึงอยู่ที่ต่างเป็นแนวติ่งจริงๆอะ เขาก็ประทับใจคุณอยู่แล้วในสถานะของผู้ที่ support นะคะ คอยดูแล คอยเอาใจใส่ คอยส่งน้ำ ส่งท่า ส่งรถ ขนม หรืออะไรให้ อะไรเงี้ย มันเป็นในลักษณะประมาณนั้น ก็ปรับ ก็เรียกว่าปลาบปลื้มใจนะคะ แล้วก็ซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณมอบให้ แต่ถ้าในโหมดของความรักความสัมพันธ์กับคนปกติที่เขาค่อนข้างป๊อปอะ เออ มันจะเป็นในโหมดของความสัมพันธ์ที่เขามีความรู้สึกว่า เออ คุณก็เป็นคนที่ดูน่าสนใจนะ ดูเป็นคนที่น่าทำความรู้จัก น่าเข้าหา แล้วก็น่าพูดคุย เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าอะไรที่มันยากๆเนี่ย ถ้าโยน ถ้าผ่านมาทางคุณเนี่ย คุณน่าจะบริหารจัดการได้ทั้งหมด แล้วก็น่าจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในสิ่งที่มันไม่ work ให้มัน work ได้ ค่อนข้างเป็นคนที่มีความน่าสนใจ แล้วก็น่าดึงดูดนะคะ กับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะ มีความรู้สึกว่าถ้าวันข้างหน้าจะเลือก commitment ขึ้นมาเนี่ย คุณก็เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งที่ดีสำหรับการที่ใช้ commitment เหมือนกัน เพราะจริงๆคนคนนี้ก็มีความรู้สึกพึงพอใจในตัวคุณอยู่พอสมควรนะ อ่ะ ไปดูกัน เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน ขอไพ่หน่อยนะคะ เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน The Chariot มีไพ่เด็กถือดาบ The Chariot เด็กถือดาบ Queen ถือถ้วย แล้วก็ไพ่สี่ดาบ หน้าไพ่เนี่ย บางท่านส่งรถไป support จริงๆนะ รถของกินไป support ให้เขานะคะ หรือในบางท่านเนี่ย เป็นลักษณะเหมือนเวลาถ้าเขาป่วยเขาไม่สบาย คุณก็มักจะดูแลเขา ส่งข้าวส่งน้ำไปให้เขา ตัวคุณไม่อยู่ แต่คุณจะส่งของไป support เขาอะ เขาจะคิดถึงตอนที่คุณไกลกับเขานะคะ คุณไกลกับเขา เขาจะคิดถึงการที่คุณเคย support เขาดูแลเขาใกล้ๆ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่เขาไม่สบายนะคะ โดยเวลาที่ช่วงเขาไม่สบาย ช่วงเขากำลังแบบ weak ช่วงเขากำลังป่วยๆอะไรอย่างเงี้ย กำลังมีปัญหาชีวิตหรือมีอะไรเขาก็จะคิดถึงคุณนะเนี่ย ไหนดูซิ ขอไพ่หน่อยนะคะ ทำไมเขาชอบเงียบหาย ถ้าสมมติว่าคุณได้มีโอกาส direct ไอ จี คุยกับเขาบ่อยๆ เก้าถ้วย อืม เขาก็มีคนในสต็อกเยอะจริงนะคะ เขาก็ต้องท่วนทั่วเลยทั่วถึงนิดนึง เนี่ย เขาต้องท่วนทั่วเลยทั่วถึงนิดนึงนะคะ มีใครหลายๆคนนะคะ Imagine ในความรักความสัมพันธ์นี้กับเขานะ ถ้าเป็นไพ่คนดังก็อย่างที่พี่เมย์อ่าน แต่ถ้าเป็นในโหมดของคนที่แค่ popular เนี่ย ก็เรียกว่าต้องบริหารความสัมพันธ์ ต้องบริหารความสัมพันธ์แบบเท่าเทียมอะยังไม่ให้ความหวังใครมากเกินไป โอกาสที่จะเลือกใครสักคนมาเป็นคู่เนี่ย มันจะต้องสตาร์ทจาก จุดของคนรู้จักก่อน จุดของคนคุยก่อน ไม่ควรจะมีใครล้ำเส้นไปมากกว่านั้นนะคะ การที่จะ final เราจะเลือกใครเข้ามาแล้วก็พัฒนาไปต่อกับความสัมพันธ์ยาวๆอ่ะ มันจะต้องเป็น มันจะต้องใช้เวลา นะ มันต้องใช้เวลา เพราะว่ามันจะต้องเขาเรียกว่าไงอะเหมาะสมกันในทุกมิติ เออ แบบนั้นนะจ๊ะ พี่กำลังแบบฉันต้องโฟกัสตรงไหน โอเค ไปต่อ เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นบ้างไหม พูดว่าไง ขอไพ่หน่อยนะคะ มีไพ่ไนท์ถือถ้วย มีไพ่ไนท์เหรียญ มีไพ่ Hierophant แล้วก็มีไพ่ Judgment หน้าไพ่พูดนะ เออ เหมือนแบบถ้าคุณคือคนที่ support เขาจริงๆอ่ะ เขาก็บอกได้เลยว่าแบบคุณเป็นคนใจดีมาก คุณเหมือนแบบ คุณมาโปรด คุณเหมือนแบบเทวดามาโปรด ฟ้ามาโปรดอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่มาเข้ามา support เขามาดูแลเขา นะคะ มาด้วยกำลังบุญแน่ๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นในโหมดของคน popular อะไรเขาก็พูดถึงคุณอยู่นะว่าคุณเป็นคนใจดีนะคะ คุณเป็นคนที่เข้ามาเพื่อที่จะ support เขาดูแลเขาให้คำปรึกษาเขาดีมากๆเลยนะ ถ้าใครอยาก ขอความเห็นเรื่องนี้ปรึกษาเรื่องนี้ คุณยินดีช่วยเหลือแน่นอนนะ โปรโมท โปรโมทให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ โปรโมทให้เป็นที่เรียบร้อย พูดถึงคุณในแง่ดีนะ อ่ะ ไปดูกันต่อ <coughs> ดูซิว่า plan ในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณ plan ในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณ มีไพ่สี่ถ้วยนะคะ มีไนท์ถือดาบ สี่ถ้วยไนท์ดาบ The Lovers The Fool หน้าไพ่เนี่ย แผนพิชิตใจก็ยังคงมีอยู่ แต่มันจะเป็นแผนพิชิตใจที่ทำให้คุณไปไหนไม่รอด แต่ก็ไม่ผูกมัดกับเขานะ เออ มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ถ้าจะแบบเป็นการ คอมมิตเมนต์ เนี่ย มันก็จะไม่อย่างนั้น แต่เมื่อเวลาที่ถ้าคุณคิดที่จะเทจากเขาไปหาคนอื่น เขาก็จะรู้ได้ทันทีเลยนะ แล้วเขาจะก็จะมาดึงคุณไว้นะ จะมาดึงคุณไว้ให้อยู่เหมือนในโหมดความรักความสัมพันธ์แสดงความหวงแหน แต่ว่าไม่มี คอมมิตเมนต์ นะ เออ มันเป็นแผนประมาณนี้แหละ นะ ที่เขาคิดที่จะทำกับคุณ นะคะ อืม เดี๋ยวไปดูซิ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้ ขอไพ่หน่อย คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้คะ ควีนถือดาบนะ อืม มีไพ่สองเหรียญเนี่ย ควีนดาบสองเหรียญ The Sun และมีไพ่เจ็ด หน้าไพ่เนี่ย เหมือนเป็นสถานการณ์ของ ความสัมพันธ์ของคนที่คอย support จริงๆนะฮะ ของคนที่คอย support จริงๆ ไม่ว่าสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาจะห่างไกลกันแค่ไหน ป่วยไหม เป็นอะไรไหม ห่างไหม อะไรเงี้ย มันคือคนที่เคย support ซึ่งกันและกัน ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในเวลานี้ระหว่างคุณกับเขามันจะแผ่วๆลงไปบ้างนะ เอฟ ซี ชาวต่างชาติ <laughs> หรือว่าเป็นในโหมดของคนที่ป๊อปนี่แหละนะคะ คุณเคย support เขา และในเวลานี้สถานการณ์ในความสัมพันธ์อาจจะห่างไปบ้าง แต่ว่า ไม่มีใคร support เขา ไม่มีใครที่ทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้ ได้มากเท่าคุณไหม พี่มีความรู้สึกนี้ ดูสิ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปในทิศทางไหนรูปแบบไหน ขอไพ่หน่อย หก ดาบ Justice มีหกดาบ มี Justice มีห้าถ้วย แล้วก็มีสามดาบ อืม หน้าไพ่นะ ถ้าในโหมด Popular นะ ถ้าในโหมดคน คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับซุปตาอะไรเงี้ย ก็เป็นในลักษณะที่ก็ตามหน้าที่นะคะ สถานะระหว่างเรากับเขา เราเป็น เอฟ ซี เราเป็น supporter เขาก็ทำหน้าที่ของเขาไป นะคะ มันก็อาจจะแบบรู้สึกผิดหวังเสียใจบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็เป็นเรื่องที่จำเป็น เพราะว่าอะไรหลายอย่างมันติดเรื่อง contract ติดเรื่องสัญญา ติดเรื่องอะไรด้วยที่ ที่ทำให้คุณและเขาอะมันยังไม่ถึงเวลานะคะ หรือสองเนี่ย ในโหมดของคนที่ popular มากๆเนี่ย โอกาสที่จะ เขาเรียกว่าไงอะ ที่จะ commitment กันในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้เนี่ย มันก็ยัง มันก็ยังยาก เพราะว่าส่วนหนึ่งเขายังมีความรู้สึกว่าเขายัง ยังจำเป็นที่จะต้องไปต่ออีก ยังมีโอกาสที่ได้เจอใครหลายๆคนรวมถึงตัวคุณด้วยอะไรเงี้ย เขาก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้คุณเหมือนแบบให้ความหวังคุณแล้วก็ ทำให้มันไม่ประสบความสำเร็จในเวลานี้ทั้งๆที่คุณก็ดีกับเขามากๆเลยอะไรแบบเนี้ยนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในช่วงระยะเวลาอันใกล้ จะเป็นอย่างไรนะคะ มีไพ่เก้าดาบ อืม ไม่ค่อยได้นอน นะ มีเก้าดาบ มีไพ่เจ็ดไม้นะคะ มีไพ่ไนท์ไม้ แล้วก็มีไพ่สิบเหรียญนะ หน้าไพ่หลายๆคนเนี่ยเป็น support สำหรับเขาเต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าต้องการให้ความรักความสัมพันธ์มันไปถึงเขา เพื่อเขาเต็มที่สู้ตาย <laughs> ตัวเองเป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่ง นะ สาย support นะ กองนี้ไม่ว่าคุณจะรักใครอยู่ พี่ก็เห็นการวิ่งเต้นเพื่อเขาเต็มที่สู้เพื่อเขาเต็มที่โหวตเพื่อเขาเต็มที่ในโหมดของติ่ง แต่ในโหมดของความสัมพันธ์ของคนที่ดีกว่าคนที่ป๊อปอะ popular อะไรเงี้ยมีใครหลายๆคนเนี่ย มันก็อยู่ในโหมดของการที่ เราใส่ความกระตือรือร้นเข้าไป แต่ว่ามันจะเป็นความกระตือรือร้นที่ ล้ำเส้นไม่ได้ สอง มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะรู้สึกเหนื่อยนะ กับการที่พยายามรักษาตำแหน่งตรงนี้ไว้อะ กับความเหนียวแน่นของคุณน่ะ เออ จากสิ่งที่พี่เห็นนะ ไหนไปดูซิ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหม มีไพ่แปดดาบเนาะ อืม มีไพ่สามถ้วยนะฮะ อืม The Moon Queen ไม้ ขอบคุณมากๆเลยที่ support ซึ่งกันและกันแล้วอยู่ตรงนี้ แต่สถานะในเวลานี้อะไรหลายอย่างมันไม่สามารถทำให้คุณและเขาทำอะไรได้อย่างใจนะคะ เป็นเพื่อนเป็นคน support ตรงนี้ไปอ่ะ ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะต้องเป็นคนที่อยู่ในเงาเขาตลอดอะไรเงี้ย แต่ก็ขอขอบคุณมากๆนะที่คุณอยู่ support เขาไม่ว่าสถานะระหว่างคุณกับเขาในเวลานี้จะเป็นอะไรกัน ขอบคุณสำหรับการที่คุณทำงานเต็มที่ ขอบคุณสำหรับความทุ่มเท ประมาณนี้ค่ะ แต่สถานะที่มันดีที่สุดในเวลานี้คือคนที่เป็น supporter นะ เป็นผู้สนับสนุน เป็นเพื่อน เป็นอะไรแบบนี้นะ ไปดูกันว่าไพ่แนะนำอะไรนะคะ ไพ่แนะนำนะ I always trust the direction of the universe and know I'm being guided นะคะ ฉันนะคะ ฉันเชื่อนะคะ ฉันเชื่อในทิศทางของจักรวาลเสมอนะ และรู้ว่าจักรวาลก็กำลังนำทางอยู่ นะคะ มั่นใจ มั่นใจว่าจักรวาลกำลังนำทางอยู่ แล้วก็ค่อนข้างเชื่อในสิ่งที่จักรวาล มอบทิศทางให้ ชี้แนะให้ แนะนำให้ ลองดูค่ะว่า ในเวลานี้อะไรคือสิ่งที่คุณควรที่จะเชื่อ และเชื่อเถอะว่าจักรวาลจะนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณ ขอแค่คุณสื่อสารได้ ขอแค่ใจคุณเปิดกว้างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงความรักของชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ สำหรับการเข้ามารับชมนะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ